สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีการที่จะทำให้ฟันเราขาวปากหายเหม็น คราบเหลืองคราบหินปูนที่ติดอยู่จากชากาแฟ จะหมดไปเพียงแค่เราทำแบบนี้ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีเท่านี้ค่ะ ขิงแก่ มะนาว เกลือป่น แล้วก็ยาสีฟันค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรโบราณที่ทำกันมายาวนานนะคะ เราจะมาดูอันดับแรกที่ขิงแก่ก่อนค่ะ ก็จะใช้เพียงแค่แง่งเล็กๆแบบนี้ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือกค่ะ พอเราปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำขิงแก่นี้มาขูดออกกะให้ได้สักประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้เป็นวิธีธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายพี่ขวดเนี่ย เมื่อก่อนพอเขาดื่มชากาแฟหรือว่าคุณตาสูบบุหรี่ก็จะมีคราบเหลืองติดที่ฟัน เขาก็จะใช้สูตรนี้นะคะ ก็จะทำให้ฟันขาวแล้วก็ปากไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ พอเราขูดขิงแก่ได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ขิงแก่ทั้งหมด 2 ช้อนชาแบบนี้เลยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยมะนาว บีบลงไปเลยนะคะ 1 ซีกแบบนี้ค่ะ ซึ่งส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีติดบ้านกันอยู่แล้ว ไม่ต้องลำบากออกไปหาซื้อกันนะคะ แล้วต่อมานะคะเราก็จะนำยาสีฟันค่ะ ที่บ้านใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ใช้อันนั้นได้เลย โดยเราก็จะบีบลงไปประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ให้เราผสมส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยลงไปแบบนี้เลย คนให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะ เราก็จะนำไปแปรงฟัน แปรงเช้า แปรงเย็นได้เลย แต่สำหรับใครที่สูบบุหรี่ตลอดนะคะ หรือว่าดื่มชากาแฟตลอดทั้งวัน ตรงนี้เราสามารถใช้สูตรนี้แปรงได้เลย หลังจากที่เราสูบบุหรี่หรือว่าหลังจากที่เราดื่มชากาแฟนะคะ จะทำให้คราบเหลืองคราบหินปูนที่ติดอยู่ที่ฟันนะคะ หลุดออกแล้วฟันของเราก็จะค่อยๆขาวขึ้นด้วย ที่สำคัญนะคะ กลิ่นปากจะไม่มีเลย ซึ่งสูตรนี้นะคะใช้กันมายาวนานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยค่ะ เพราะคนสมัยก่อนเนาะเวลาที่จะเดินทางไปหาหมอทีนึงเนี่ยก็ลำบากมากเลยนะคะ โดยเฉพาะหมอฟันบางทีผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็กลัวเนาะไม่กล้าไปหาหมอ เขาก็จะใช้สูตรนี้กันค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะกำจัดคราบเหลืองคราบหินปูนที่ติดอยู่ที่ฟันของเราให้หลุดออกมา จนทำให้ฟันค่อยๆขาวขึ้นแล้วก็ปากไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ